สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้า วันนี้เราคุยเรื่องทบทวนบาปซ้ำๆจากพระธรรมเนหะมีย์บทที่ 9 ข้อ 26 ถึงข้อ 29
พระธรรมเนหะมีย์บทที่ 9 ข้อ 26 ถึง 29 ถึงกระนั้นก็ดี เขาดื้อและได้กบฏต่อพระองค์ เหวี่ยงธรรมบัญญัติของพระองค์ไว้เบื้องหลัง และได้ฆ่าผู้เผยพระวจนะของพระองค์ ผู้ซึ่งได้ตักเตือนเขา เพื่อให้เขากลับมาหาพระองค์ และเขากระทำการหมิ่นประมาทอย่างใหญ่หลวง เพราะฉะนั้นพระองค์ทรงมอบเขาไว้ในมือศัตรูของเขา ผู้ซึ่งกระทำให้เขาทนทุกข์ และในเวลาแห่งการทนทุกข์ของเขานั้น เขาร้องทูลต่อพระองค์ และพระองค์ทรงฟังเขาจากฟ้าสวรรค์ พระองค์ได้ประทานบรรดาผู้ช่วยแก่เขา ผู้ได้ช่วยเขาให้พ้นจากมือศัตรูของเขา ตามพระกรุณาซับซ้อนของพระองค์ แต่เมื่อเขาพักสงบแล้ว เขาก็กระทำความชั่วต่อพระพักตร์พระองค์อีก พระองค์จึงทรงสละเขาไว้ในมือศัตรูของเขา ศัตรูจึงได้ปกครองเขา ถึงกระนั้น เมื่อเขาหันมาร้องทูลต่อพระองค์ พระองค์ทรงฟังเขาจากฟ้าสวรรค์ และพระองค์ทรงช่วยกู้เขาไว้หลายครั้งหลายหน ตามพระกรุณาของพระองค์ และพระองค์ทรงตักเตือนเขา เพื่อว่าจะทรงหันเขาให้กลับมาสู่ธรรมบัญญัติของพระองค์ แต่เขาก็ยังประพฤติอย่างเย่อหยิ่ง อวดดี ไม่ยอมเชื่อฟังพระบัญญัติของพระองค์ แต่ได้กระทำผิดต่อกฎหมายของพระองค์ อันเป็นข้อปฏิบัติ ซึ่งมนุษย์จะดำรงชีพอยู่ได้ และได้หันบ่าดื้อ และคอแข็งเข้าสู้ และมิได้เชื่อฟัง
เมื่อเราสารภาพบาปต่อพระเจ้า เมื่อเรามีการได้ทบทวนพระคุณเจ้า เราจะมองเห็นบาปในมุมหนึ่งของเรา ที่ถูกซ่อนไว้แต่เปิดเผยโดย สำนึกในพระคุณของพระเจ้า อีกอันหนึ่งที่เราจะทำให้เรารู้ว่าเราทำผิดบาปอะไร ก็คือลงมาทบทวนบาปซ้ำๆของเรา นะชนชาติอิสราเอลนี่เขาก็เขียนทบทวนบาปซ้ำๆนะ เขาบอกว่าเมื่อเขาได้ทนทุกข์นะ แล้วเมื่อเขาร้องทูลต่อพระเจ้า นะพระเจ้าก็ฟังเขาและก็ช่วยเขา พอความทุกข์นั้นผ่านไป เขาก็ ทำผิดต่อพระเจ้าอีก นะฮะ แล้วเขาก็ร้องทุกข์ต่อพระเจ้า พระเจ้าก็ช่วยเขา นะ แล้วก็ทำอย่างนี้อีก พระเจ้าก็ช่วยเขา พระคัมภีร์ใช้คำพูดว่าพระองค์ทรงฟังเขาจากฟ้าสวรรค์ และพระองค์ทรงช่วยเขาไว้หลายครั้งหลายหนนะแสดงว่าเรื่องเดียวกันเนี่ย ทำซ้ำแล้วซ้ำอีก นะบาปซ้ำๆของเราที่เราทำเป็นปกติเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ นะคนเราเนี่ยกว่าจะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้เนี่ยนะ มันมีโอกาสได้ทำผิดซ้ำๆแล้วซ้ำเล่าหลายครั้งหลายหนกว่าจะเปลี่ยนแปลงได้ นะจนกว่าจะรับการช่วยเหลือจากพระเจ้าถ้าเราเชื่อในพระเจ้า แต่คนทั่วไปก็อาจจะสำนึกได้โดยวิธีไหนก็ตามแต่ของเราเนี่ยเราทบทวนบาปซ้ำๆของเรา การทบทวนบาปซ้ำๆของเราทำให้รู้ว่าเราผิดตรงไหน และเราทำผิดจริง นะเรื่องเดิมยังทำแล้วทำเล่ายังทำผิดแล้วทำอีกนะสมมุติว่าเช่นเราเป็นคนชอบโกหกโกหกแล้วโกหกเล่าสารภาพบาปพระเจ้าก็อภัยให้แล้วก็ไปโกหกใหม่ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าก็พร้อมจะช่วยเราเพียงแต่เราพร้อมให้พระเจ้าช่วยไหม นะหรือเราทำผิดอย่างอื่นนะฮะก็ตามแต่การขโมย นะการขโมยนู่นขโมยนี่ขโมยของ นะฮะจะขโมยด้วยวิธีไหนก็ตามแต่เราทำซ้ำซ้ำซาก เมื่อเรารู้สึกผิดเราก็ขอโทษขอโทษแล้วก็พระเจ้าให้อภัยเราก็มีสันติสุขแล้วก็พร้อมบอกว่าจะเริ่มต้นใหม่แต่แล้วเรากลับไปทำใหม่ไอ้บาปซ้ำๆเนี่ยที่อาจจะลองมาทบทวนดูว่าในชีวิตของเราเนี่ยมีบาปซ้ำๆอะไรบ้างที่ยังไม่รับการแก้ไข นะต้องทำความเข้าใจไว้เรื่องนะการสารภาพบาป พระเจ้าก็ให้อภัย แต่สิ่งที่พระเจ้าต้องการมากที่สุดคือการแก้ไข นั้นเมื่อเราสารภาพบาปแล้วเนี่ยเราไม่ได้การแก้ไข ยังทำเหมือนเดิมก็กลายเป็นบาปซ้ำ ที่ทำซ้ำแล้วซ้ำอีกอธิษฐานไปพระเจ้าก็อภัยให้แล้วเราก็อยากให้เราเปลี่ยนแปลงใหม่แก้ไขใหม่แต่เราก็ทำไม่ได้สักสิ่งหนึ่งแต่เมื่อเราสำนึกผิดจริงๆนะเราขอโทษพระเจ้าจริงๆไอ้ที่ผมบอกว่าขอโทษเนี่ยหมายว่าเราสำนึกผิดจริงๆนะเราไม่หมายความว่ามาขอโทษขอโพยวิธีนะสำนึกผิดจริงพระเจ้าก็ให้อภัยจริงแต่พระเจ้าอยากให้เราแก้ไขด้วย ฉะนั้นนี่คือสิ่งสำคัญถ้าเราทบทวนบาปซ้ำๆของเราเนี่ยเราจะรู้ทันทีว่านี่คือสิ่งที่พระเจ้าปรารถนาเราแก้ไขและถ้าเราแก้ไขได้จะเป็นพระพรต่อเรา นะบางครั้งบางคราเราอาจจะถือเป็นเรื่องปกติหรือเปล่ารู้ไอ้บาปที่เราทำซ้ำๆนะ ก็ขอย้ำว่าท่านทั้งหลายนะว่าบาปเนี่ยไม่เกี่ยวบาปเล็กบาปใหญ่นะ นะอะไรที่เรามีความรู้สึกทำแล้วไม่ถูกต้องเนี่ยไม่ควรเนี่ยก็ถือเป็นการทำบาปซ้ำๆและเรามาทบทวนว่านี่คือเป็นบาปซ้ำๆเราจะเริ่มสารภาพบาปเจ้าพระองค์เจ้าค่ะข้าพระองค์อยากจะหลุดพ้นจากบาปซ้ำๆเนี่ย ขอพระเจ้าประทานกำลังขอพระเจ้าช่วยเราได้นะนี่คือสิ่งอยากจะหนุนใจทั้งหลายชนชาติอิสราเอลเขาก็รู้ว่าเขาถูกลงโทษลงทัณฑ์เนี่ยก็เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาทำบาปซ้ำๆอ่ะ ทำเหมือนเดิมอ่ะ นะฮะเมื่อทุกข์ใจ มีคนมาข่มเหงพระเจ้าก็ช่วยส่งคนมาช่วยเขาเมื่อเขาปลอดภัยเขาก็ทิ้งพระเจ้าอีกเหมือนเดิม นะฮะ และเมื่อเขาถูกข่มเหงนะทุกข์ใจเขาร้องทูลพระเจ้าพระเจ้าก็ช่วยอีกมันวนไปวนมาเวียนไปเวียนมาถ้าเราไปอ่านในพระธรรมผู้วิจัยจะเจอเหตุการณ์นี้เลยนะชนชาติอิสราเอลทิ้งพระเจ้าและเขาเดือดร้อนทุกข์ใจมีปัญหาเกิดขึ้นเขาขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าอธิษฐานสารภาพบาปต่อพระองค์พระองค์ทรงอภัยให้และพระองค์ก็ช่วยเหลือพอช่วยเสร็จแล้วผ่านพ้นไปสักพักหนึ่งเขาดีขึ้นมีสุขสบายขึ้นก็กลับเลิก กลับไปทำใหม่เหมือนเดิมอันนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราเนี่ยบางทีเราอาจจะทำผิดทำพลาดไปและเราก็ขอพระเจ้าช่วยเหลือพระเจ้าก็ช่วยพอช่วยเสร็จแล้วเราผ่านไปแล้วก็เอาเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมอันนี้ก็เหมือนกันเมื่อผมถึงบาปซ้ำๆเนี่ยผมก็อยากทบทวนถึงบาปที่เรียกว่าเมื่อเราผิดพลาดเรามาอธิษฐานขอโทษพระเจ้าแล้วเรารับรู้ว่าพระเจ้าได้ทรงอภัยเราโดยการช่วยเหลือเราอันเนี้ย และสักพักเรากลับไปทำใหม่เหมือนเดิมเนี่ย นะฮะแล้วเราก็เดือดร้อนทุกข์ใจอีกมีความเดือดร้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งเราก็ทูลขอจากพระเจ้าพระเจ้าก็ช่วยเราอีกนะฮะแล้วเรายังกลับไปทำอีกอันนี้เขาเรียกบาปซ้ำๆนะฮะบาปซ้ำๆตอนนี้ไม่เกี่ยวกับนิสัยที่นั่นนะมันบาปที่เราเนี่ยอย่างใช่เขาทำแล้วเขารู้ว่าผิดแล้วเขาขอโทษพระเจ้าเพราะเขาเดือดร้อนและพระเจ้าก็ช่วยเหลือเขานะแต่ตอนหลังเขาไปทำใหม่อีกมันเป็นวงกลมแบบนี้ฉะนั้นอะไรเป็นบาปซ้ำๆของเรา และทุกครั้งเราทำเรารู้สึกผิดเพราะเราเดือดร้อน และพระเจ้าให้อภัยเราแล้วก็ช่วยเราแต่เรายังกลับไปทำอีกแบบนี้มีไหมถ้ามีเราจะรู้ทันทีว่าบาปของเราคืออะไรบาปของเราคือยังไม่ยอมให้พระเจ้าช่วยอย่างแท้จริง นะฮะเรายังขอพึ่งพาพระเจ้าในยามเดือดร้อนเฉยๆแต่พอเราสบายแล้วกลับไปทำใหม่อันนี้คือบาปที่เราต้องสารภาพนี่คือความชัดเจนเมื่อเราสารภาพบาปแล้วขอพระเจ้าช่วยและอยากแก้ไขอย่างจริงจังพระเจ้าจะช่วยเรานะฮะขอพระเจ้าทรงนำอวยพรเราในการที่ค้นคว้าค้นหาบาปซ้ำๆให้เจอและขอพระเจ้าช่วยเปลี่ยนแปลงเราและเราจะสารภาพบาปเจ้าด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์เราและพระเจ้าช่วยเราอย่างแท้จริงร่วมใจอธิษฐานนะครับพระบิดาเจ้าอวยพรในการทั้งหลายจะค้นดูบาปซ้ำๆของเราเพื่อเราจะไม่ทำอีกโดยการขอความช่วยเหลือของเจ้าในการแก้ไขให้ เด็ดขาดขอบพระคุณในความรักพระองค์ในนามพระเยซูเจ้าอาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ มีบาปหรือความอ่อนแอใดที่ฉันเผชิญซ้ำๆ และวันนี้ฉันจะตอบสนองต่อพระเจ้าด้วยท่าทีใด
ข้อคิดสำหรับวันนี้นะครับ บาปซ้ำๆอาจทำให้ชีวิตของเราแย่ แต่ถ้าไม่ยอมแพ้โดยพระเจ้าเราชนะได้
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับช่อง KKPL Live และสนับสนุนพันธกิจของเรา ผ่านช่องทางที่ปรากฏบนหน้าจอ